ป่าดงพงผี เสียงฝีเท้าก้าวถี่เร็วขึ้นแข่งกับลมพัดพาเอายอดไม้ลู่เอ็นเอียงซึ่งก็ไม่แน่ชัดกับทิศทางของมันนักภายใต้บรรยากาศอึมครึมติดช่วงเวลาโพลเพลเช่นนี้ยิ่งพาให้ดูวังเวงเข้าไปกันใหญ่กับการเดินทางข้ามจากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหลังได้รับแจ้งข่าวจากน้องสาวว่าพ่อป่วยหนักเห็นทีจะไม่มีโอกาสได้ร่ำลาหากผ่านคืนนี้ไปจนถึงรุ่งสาง
เอ็งแน่ใจนะภูผาว่ามันไม่ผิด ข้าจำได้คลับคล้ายคลับคลา คราวก่อนเรามากับเอ็งเนี่ยมันไม่ใช่ทางนี้นี่
ก็ไม่ใช่นะสิรอบเนี้ยข้ามาทางลัดยังไงเสียข้าก็จะถึงบ้านก่อนรุ่งสางให้ได้
เออว่าแต่อีกนานไหมว่ากว่าจะพ้นป่าแล้วเข้าเขตหมู่บ้านของเอ็งสักทีอ่ะ
ข้าก็รีบอยู่นี่ไงเอ็งก็เห็นไม่ใช่เหรอ สองหนุ่มกำลังเดินลุยป่ารกทึบพวกเขาออกจากที่พักตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่างเพราะภูผาต้องเร่งฝีเท้าไปให้ทันดูใจพ่อของเขาหลังจากท่านป่วยกระสอบกระแสมานานหลายปีภูผาอุตส่าห์ออกจากบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนเดินทางไปทำงานไกลถึงต่างถิ่นก็เพื่อให้ได้เงินในการหาซื้อหยูกยามารักษาพ่อโดยมีสายน้ำน้องสาวเพียงคนเดียวคอยดูแลปรนนิบัติพ่อเป็นอยู่ที่บ้านเมื่อสายน้ำเห็นว่าอาการของพ่อเริ่มจะทรุดหนักลงเธอก็รีบส่งข่าวแจ้งให้พี่ชายอย่างเช่นภูผาทราบ ภูผาไปรับจ้างเป็นคนงานอยู่ที่โรงสีเขาจึงได้เจอกับสมุทรทำให้พวกเขาทั้งสองพึ่งพาอาศัยกันและกลายมาเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทสมุทรเขาถึงกับลางานเถ้าแก่โรงสีเพื่ออาสาเดินทางไปเป็นเพื่อนภูผาด้วยความเป็นห่วงที่เห็นภูผาร้อนรนจนสติแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ฟ้าเริ่มมืดมองอะไรไม่เห็นแล้วอ่ะ ข้าว่าหยุดจุดคบไฟกันก่อนเถอะว่าภูผา
เออก็ดีเหมือนกัน ทั้งสองหยุดพักพร้อมกับหยิบเอาคบไฟออกมาจุดเพื่อให้แสงสว่าง
เฮ้ยอะอะอะไอไอไอภูผา
อะไรของเองวะทำข้าตกใจหมด ทันทีที่แสงไฟสว่างสมุทรเขาถึงกับตะโกนเรียกภูผาชี้ไม้ชี้มือไปด้านหลังภูผาทำให้ภูผาแปลกใจกับอาการของสมุทรตรงเบื้องหน้าที่มีทีท่าเหมือนจะเห็นบางอย่างอยู่ด้านหลังเขา ภูผาเอี้ยวตัวหันมองด้านหลังของตนเองก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลยขณะสมุทรยกมือขึ้นขยี้ตาแล้วเพ่งมองให้แน่ชัดเงาดำผมสยายน่าเกลียดน่ากลัวที่สมุทรเห็นเมื่อตะกี้มันไม่มีอยู่ด้านหลังของภูผาแล้วทำให้สมุทรแปลกใจและรู้สึกหวาดหวั่น
ข้าว่ารีบเดินออกจากป่านี้กันเร็วๆเถอะภูผา
ว่าแต่เมื่อกี้เอ็งร้องตะโกนเสียงดังมีอะไรหรือเปล่าวะสมุทร
ข้าไม่อยากจะพูดอะไรตอนนี้เผื่อว่าข้าอาจจะตาฝาดไปก็ได้ข้าว่ารีบไปกันเถอะ
ภูผาถือคบไฟเดินทางต่อและสังเกตเห็นสมุทรแสดงสีหน้าเลิกลักหันมองบริเวณโดยรอบเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงอย่างรวดเร็วจนทั้งสองรู้สึกหนาวเย็นจะเยือกบรรยากาศก็วังเวงชวนขนหัวลุกไม่มีเสียงรีริงเรไรร้องดังให้ได้ยินจะมีก็เพียงแต่เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาเป็นระยะชายหนุ่มทั้งสองยังคงเร่งฝีเท้าเดินทางต่อโดยไม่คิดจะหยุดพักสมุทรเริ่มสังเกตเห็นสีหน้าของภูผาดูท่าไม่ค่อยสู้ดีนัก
มีอะไรหรือเปล่าภูผาเห็นสีหน้าแกดูเคร่งเครียดนะ ฮึมอย่าไปกังวลเลยเพื่อนยังไงเสียเราก็ต้องฝ่าป่านี้ออกไปทันดูใจพ่อแกก่อนรุ่งสางได้แน่นอนว่ะเพื่อน
ข้าเกรงว่า มันจะไม่เป็นอย่างที่พวกเราคิดไว้แต่แรกนะสิสมุทร
ก็เองคำนวณเวลากับเส้นทางไว้แล้วไม่ใช่หรือ ยังไงเสียมันก็น่าจะทันนั่นแหละ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ข้าว่า พวกเราคงหลงแล้วล่ะวะเพื่อน
หา เองว่าอะไรนะ
ข้าบอกว่าหลงทางเข้าให้แล้วจะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ย
โอ้ยหลงตอนไหนไม่หลงมาหลงเอาตอนนี้เนี่ยนะ
สมุทรบนอุบอิบเบาๆขณะภูผาแหงนหน้าขึ้นมองหาดวงดาวเพื่อดูทิศทางโชคดีที่พ่อของเขาเคยสอนการดูดาวเอาไว้ให้บ้างเมื่อมองเห็นดาวเหนือปรากฏขึ้นชัดเจนโดยสังเกตดูจากกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือกลุ่มดาวจระเข้ดวงที่สุกสว่างอยู่กับที่นั่นแหละคือตัวบ่งชี้ทิศทางว่าเป็นฝั่งทางทิศเหนือ นั่นไงดาวเหนือส่องแสงสว่างจ้าอยู่ทางนั้นงั้นเราเดินทางกันต่อเถอะวะ
เองแน่ใจใช่ไหมว่านั่นน่ะดาวเหนือแน่ไม่อย่างนั้นเห็นทีเองกับข้าคงต้องอยู่ในช่วงดาวเคราะห์ก่อนที่จะเป็นดาวร่วงแน่เลยว่ะ ยิ่งป่านี้มันดู ออกจะแปลกๆพิลึกชอบกลยังไงก็ไม่รู้อะ
หรือว่าเองจะอยู่ที่นี่ก็ตามใจงั้นข้าจะเดินขึ้นเหนือข้าคาดว่าอีกไม่นานคงจะเจอทางเข้าหมู่บ้าน
ใครมันอยากจะอยู่แถวนี้กันละวะรีบไปสิเว้ยเพื่อนภาวนาอย่างเดียวเลยนะว่าอย่าให้มีอะไรบดบังดาวของเองไปเสียก่อนไม่งั้นเองกับข้าคงได้วนป่านี่ทั้งคืนแน่เลย
สมุทรพึมพำพลางรีบก้าวจ้ำพรวดพราดตามภูผาไปติดๆลมเย็นพับวูบมาแต่ละครั้งทำเอาเปลวไฟจากคบเพลิงมีทีท่าเหมือนจะดับลงภายใต้ความเงียบที่มีแค่เสียงฝีเท้าของคนทั้งสองดังสวบสาบ เสียงกรีดร้องโหยหวนของบางอย่างทำเอาทั้งสองชะงักงันหันมองตากันโดยไม่มีใครกล้าปรีปากพูดอะไรออกมา ลมแรงพัดเข้ามาปะทะทำให้คบไฟดับลงทั้งสองจึงตกอยู่ในความมืดที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ขึ้นหนาทึบ
เอาละไง รีบหาไม้ขีดจุดคบไฟสิวะ
เออข้าก็หาอยู่นี่ไง สมุดเร่งให้ภูผารีบจุดคบไฟระหว่างที่ทั้งสองกำลังช่วยกันสมุดถึงกับขาสั่นพร้อมสะกิดให้ภูผาดูไปที่พุ่มไม้หนาท่ามกลางความมืด ภูผาสะดุ้งผวาแต่ดีที่สมุดจับแขนเขาเอาไว้ไม่ให้ตกกลัวจนเผลอส่งเสียงร้องโวยวายขึ้นพวกเขาเหมือนจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ทั้งสองกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันกำลังจับจ้องมองคนทั้งสองอยู่ภูผาพยายามรวบรวมสติบังคับให้มือที่จับก้านไม้ขีดไม่ให้มันสั่นเพื่อจะได้จุดคบไฟ เสียงกรีดร้องแหลมสูงฟังดูโหยหวนน่าสะพรึงตามด้วยคล้ายเสียงเด็กกำลังร่ำไห้ดังก้องกังวานไปทั่วป่าอึมครึมที่มีกลุ่มควันไอเย็นระเหยสีขาวจางจากนั้นคบไฟก็ติดขึ้นทั้งสองค่อยๆผ่อนลมหายใจออกเบาๆคล้ายกลั้นมันเอาไว้เพราะกลัวว่าจะมีเสียงดังเล็ดลอดออกไปทำให้บางอย่างที่ซุ่มอยู่ตามสุมทมพุ่มไม้นั่นมันได้ยิน ท่ามกลางความมืดและหมอกขาวหนาทึบสีแดงก่ำเป็นคู่คล้ายดวงตาจำนวนมากมันกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาทั้งสองภูผารีบนำเอาท่อนไม้มาทำเป็นคบไฟเพิ่มอีกดวงเพื่อให้สมุดถือไว้ถ้าเกิดเผื่อว่าคบไฟภายในมือของเขาดับลงอีกก็จะมีคบไฟสำรองอยู่ ภูผาแงนมองท้องฟ้าเพื่อหาดาวเหนือแล้วหันมาพยักหน้าเป็นเชิงบอกสมุดให้เดินตามเขาไปในขณะที่ทั้งสองต้องเดินฝ่าป่าดงพงมืดที่รอบกายมีดวงตาประหลาดสีแดงก่ำจำนวนหลายคู่จับจ้องพวกเขาภายในความมืดและเงียบสงัดวังเวงจะได้ยินก็แต่เพียงเสียงลมแผ่วเบาและเสียงเต้นของหัวใจของคนทั้งสองเท่านั้น
เฮ้ย เองดูนั่น ถ้าตาข้ามองไม่ผิดด้านหน้าเป็นหมู่บ้านใช่ไหมวะ
สมุดกระซิบบอกภูผาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจเมื่อมองเห็นไกลๆว่ามีบ้านเรือนของผู้คนหลายหลังปลูกเป็นเงาตะคุ่มเรียงรายอยู่หลายหลังคาเรือนด้วยกัน เออเอ็งมองไม่ผิดหรอกว่าสมุดงั้นเรารีบไปกันเถอะจะได้ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่นั่น ทั้งสองไม่รอช้ารีบเดินตรงไปยังหมู่บ้านนั่นทันทีโดยสมุดกับภูผาหันมองป่าทึบที่พวกเขาเพิ่งจะเดินฝ่าผ่านมาเมื่อสักครู่ก็พบว่าดวงตาแดงก่ำหลายคู่ยังคงจ้องมองพวกเขาทั้งสองอยู่และดวงตาบางคู่ดูเหมือนมันจะหายวับไปท่ามกลางความมืด รีบไปกันเถอะวะไอ้สมุทรดูท่าพวกมันคงจะไม่ตามเอ็งกับข้าไปถึงหมู่บ้านนั่นหรอก ทั้งสองเดินเลยแนวป่าออกไปก่อนถึงหมู่บ้านที่พวกเขาเห็นมันเป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้างแต่กลับปกคลุมไปด้วยหมอกหนามวลอากาศเย็นทำเอาภูผากับสมุทรหนาวสั่นจนฟันกระทบกันส่งเสียงดังกรอดกรอด
หมู่บ้านนี้ทำไมดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลยวะ หรือว่าเองว่าไงอ่ะ เห็นอย่างที่ข้าเห็นหรือเปล่า
เอ็งดูดีๆก่อนสิว่าไอ้สมุทรพวกชาวบ้านรวมตัวกันอยู่ที่โน่นเห็นหรือเปล่า
เออเว้ย จริงของเองว่ะ ว่าแต่ดึกๆค่อนคืนขนาดนี้แล้วพวกเขามารวมตัวกันทำอะไรหรอ
เอ็งถามข้าแล้วข้าจะรู้ไหมว่าเอ็งต้องไปถามพวกเขาโน่น
เอ้าไอ้นี่ ถามดีๆไงพานเสียสักงานน่ะ
สมุทรเดินบ่นพร้อมเกาหัวแกรกๆตามภูผาไปโดยเขาไม่นึกขุ่นเคืองใจเพราะรู้ดีว่าเพื่อนกำลังเครียดเรื่องการเดินทางที่ต้องไปให้ทันดูใจพ่อของเขาเมื่อทั้งสองเดินไปใกล้กลุ่มชาวบ้านที่พวกเขารวมตัวกันอยู่ก็เริ่มได้กลิ่นสาบสางเหม็นเน่าคล้ายซากสัตว์ตายลอยเข้ามาเตะจมูกจนทำให้สมุทรต้องยกมือขึ้นปิดจมูกเอาไว้
โอ้โอ้โอ้ยตายตายคุณพระ อันนี้มันกลิ่นอะไรกันวะเนี่ยทำไมมันเหม็นจนขมคอทำเอาท้องไส้ข้าปั่นป่วนไปหมดแล้วเนี่ยปวด โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้ยเหม็นเว้ย
สมุทรบนพึมพำแต่ภูผาเขากลับนิ่งเฉยทั้งที่เขาก็ได้กลิ่นนั่นเช่นเดียวกันแต่ภูผาก็ไม่ได้เอ่ยว่าอะไรเขารีบก้าวฉับๆตรงไปที่ชาวบ้านพวกนั้น หวัดดีพอมีใครรู้จักเส้นทางไปหมู่บ้านควายลืมตัวบ้างหรือเปล่าครับ เสียงตะโกนถามของภูผาพวกชาวบ้านกลุ่มนั้นหันมาทางเขาทำให้ภูผากลับยืนแน่นิ่งไม่ไหวติงหรือขยับเคลื่อนไหวใดอีกทำเอาสมุดที่เดินตามหลังของภูผามาสะดุดชนเข้ากับร่างของภูผาจนคบไฟภายในมือของสมุดร่วงตกหล่นลงบนพื้นหญ้าเปียกชื้นและค่อยๆมอดดับลง
เป็นอะไรของเองอีกวะ อยู่ๆก็หยุดเดินเสียงั้นน่ะ ทำคบไฟข้าล่วงดับไปแล้วนั่นไง
เขาว่า พวกเราไปจากที่นี่กันดีกว่านะไอ้สมุด
ยังไม่ทันจะซักถามชาวบ้านเขาให้รู้เรื่องก็จะไปซะแล้ว ไม่เป็นไร งั้นยืนนี่แหละ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปถามพวกเขาดูเองก็ได้
เฮ้ยเชื่อข้าเถอะนะอย่าดีกว่า
ตกลงนี่เองเป็นอะไร งั้นเองรอข้าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวข้าจะไปถามเอง สวัสดีครับ มันมีใคร รู้จัก ไม่เอาเลยโว้ย เพนสิวะ เองจะรอพ่อเองมาตัดริบบิ้นหรือไง รีบวิ่งไปเลยนะไอ้ภูผา คืนอยู่ตรงนี้มีหวังได้ช็อกขาดใจตายก่อนที่จะได้ดูใจพ่อแกเป็นแน่แท้ไป
ทั้งสองเพื่อนเกลือใส่เกียร์ถอยวิ่งออกจากที่นั่นโดยมีสมุดวิ่งลุยป่าหญ้ารกไปก่อนภูผาเสียอีก กลุ่มพวกชาวบ้านนั่นหันมาทางพวกเขาทั้งสองโดยบนใบหน้าเหล่านั้นไม่มีส่วนไหนจะเหลือเค้าโครงเดิมอยู่เลยจากสภาพเน่าเละเฟะมีหนอนชอนชัยไต่ยัวเยี้ยเต็มไปหมดพวกมันกำลังจับกลุ่มกันกินซากของเน่าสกปรกจำพวกเนื้อเปื่อยยุ่ยปนน้ำเลือดน้ำหนองเห็นแล้วชวนสะอิดสะเอียนคลื่นไส้พาเอาของเหลวภายในท้องที่มีแต่น้ำเปล่าทำให้สมุดสำรอกออกมา
จะ ช้าก่อน ข้าข้าข้าไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
สมุดหยุดก้มหน้าขย้อนอ้วกออกมาซึ่งมันมีแต่ของเหลวเพราะเขาดื่มแค่เพียงน้ำเปล่าเท่านั้นระหว่างการเดินทางด้วยความเร่งรีบซึ่งภูผาก็หยุดหอบหายใจถี่มองดูแนวหญ้ารกที่พวกเขาวิ่งบุกฝ่ามาคงอย่างนี้สินะที่เขาเรียกกันว่าวิ่งหนีป่าราบ
มันดงผีชัดๆ จะไปทางไหนก็รีบไปเถอะ ข้าว่าแถวนี้ไม่น่าใช่ที่ที่เราจะหยุดพักได้นะ
เออ ขอโทษว่าข้าเองก็ไม่คิดว่าจะพาเองมาเจออะไรแบบนี้งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะวะ ท่ามกลางความมืดอึมครึมที่หมอกหนาลงไอระเหยความเย็นก่อตัวเป็นหยดน้ำทำให้เท้าเปียกชุ่มจนมันชาไร้ความรู้สึกเม็ดเหงื่อบนใบหน้าของทั้งสองผุดพราวทั้งที่อากาศหนาวเย็นยะเยือก
เฮ้ยไอ้นกบ้านนี่ทำหัวใจข้าแทบวาย
อย่าเอ็ดไปสิว่ายสมุด ภูผาส่งสัญญาณเตือนสมุดให้เงียบเสียงลงขณะสายตาของเขามองไปบริเวณรอบกายท่ามกลางความมืดดวงตาแดงก่ำหลายคู่มันจ้องมองมายังพวกเขาทั้งสอง กิ่งไม้ใบพวกนั้นมันเริ่มขยับเงาดำสูงใหญ่ลักษณะขนขึ้นรกรุงรังยังกับลิงปรากฏขึ้นทีละร่างสองร่างและภายในดวงตาของมันแดงก่ำจ้องมาที่พวกเขาทั้งสอง
นั่นนั่นนั่นมันตัวอะไรกันแน่วะ
ข้าก็ไม่รู้เพ่นกันก่อนเถอะว่าเพื่อน ภูผากล่าวยังไม่ทันจบประโยคด้วยซ้ำเขาถือคบไฟวิ่งไปโดยไม่ได้ดูเส้นทางใดๆอีกพวกเขาทั้งสองวิ่งบ้างเดินบ้างสลับกันไปท่ามกลางป่ารกเป็นเวลานับร่วมหลายชั่วโมงก็มาเจอป้ายไม้เก่าคราคร่ำที่มีตัวหนังสือหมองซีดมองไม่ค่อยเห็นชัดนักแต่ก็พอเดาออกว่าเขียนว่าอะไร
บ้านงัวลืมตีน นี่มันหมู่บ้านที่ติดกับบ้านของเองไม่ใช่หรือไอ้ภูผา
เออ โล่งใจเสียที งั้นเอ็งกับข้ารีบไปกันเถอะพอเดินผ่านหมู่บ้านวัวลืมตีนเนี่ยก็จะถึงหมู่บ้านควายลืมตัวของข้าแล้วล่ะ ทั้งสองเดินไปตามป้ายชี้บอกทางเข้าหมู่บ้านระหว่างทางก็เจอลุงคนหนึ่งแกกำลังแบกจอบเสียมพร้อมสะพายข้าวห่อเหมือนแกกำลังจะไปทำเรือสวนไร่นา พวกเอ็งสองคนไม่ใช่คนแถวนี้นี่แล้วมาจากทางนั้นเหรอว่าแต่จะไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยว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 ใจเย็นทีละคำถามได้ไหมลุงข้าไม่รู้จะตอบอะไรก่อนดี
ข้ากับเพื่อนเดินมาจากทางนั้นนั่นแหละลุงและกำลังจะกลับบ้านไปดูพ่อที่ป่วยว่าจะอีกไกลไหมลุงกว่าจะถึงหมู่บ้านควายลืมตัว อืมหมู่บ้านควายลืมตัวก็อยู่นั่นไง ว่าแต่พวกเองมาจากทางนั้นเจออะไรเขาบ้างหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยอย่าให้เล่าเลยลุงกว่าจะพ้นป่านั้นมาได้มันโคตรจะหลอนเลยเชียวล่ะ
ไม่หลอนแล้วเขาจะเรียกว่าป่าดงพงผีเฮี้ยนหรือว่าไอ้หนุ่ม <laughs> ลุงนั่นพูดจบร่างของแกก็ค่อยๆเลือนรางจางหายไปต่อหน้าภูผากับสมุทรทิ้งไว้แต่เพียงเสียงหัวเราะภายในลำคอที่ดังก้องกังวาน
นั่นไงข้าว่าไว้แล้วเชียว ลุงนะลุงไม่น่ามาหลอกกันได้ทั้งที่รู้อยู่แท้ๆว่าพวกข้าต้องเจออะไรกันมาบ้าง
สมุทรพึมพำขณะภูผาเขามุ่งตรงกลับบ้านและไปถึงทันเวลาได้พูดคุยกับพ่อของเขาเป็นครั้งสุดท้ายครั้นพอทำพิธีศพของพ่อเสร็จภูผาจึงตัดสินใจบวชตามที่ตั้งใจเอาไว้แต่เริ่มเดิมทีว่าถ้าเขาหาเงินรักษาพ่อเสร็จเมื่อไหร่จะอุทิศตนศึกษาพระธรรมคำสอนและจะอยู่ครองผ้าเหลืองเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตลอดชีวิตจะหาไม่ เมื่อไหร่โยมจะกลับโรงสีก็บอกอาตมาได้นะอาตมาจะได้เดินไปส่ง
พระท่านไม่ต้องห่วงข้าหรอกพระตั้งใจปฏิบัติธรรมไปเถอะส่วนข้าก็คิดว่าจะทำมาหากินอยู่ที่นี่นี่แหละโรงสงโรงสีอะไรข้าไม่คิดจะกลับไปแล้วล่ะ
แล้วโยมจะอยู่ยังไงจะอยู่เป็นเด็กวัดคอยปรนนิบัติรับใช้อาตมาเนี่ยนะ
ดูท่าหลวงเพื่อนจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าข้าไม่ได้มาอยู่เพื่อเป็นเด็กวัดคอยปรนนิบัติรับใช้ของพระท่านซะหน่อยแต่ข้ามาอยู่ในฐานะของน้องเขยของพระท่านตั้งหากล่ะ
หาตกลงนี่โยมสมุทรอย่าบอกนะว่าโยมกับน้องสาวของอาตมา
พระท่านเข้าใจถูกแล้วล่ะที่ข้าอุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงพงผีนั่นมาเนี่ยก็เพราะว่าหลงรักน้องสาวของพระท่านตั้งแต่รอบก่อนแล้วคราวนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาอยู่กินเฉกเช่นสามีภรรยาอย่างกับคู่อื่นๆเขานั่นแหละว่าแต่พระท่านคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมที่มีข้าเป็นน้องเขย
นมัสการค่ะหลวงพี่ น้องแค่มาตามพี่สมุทรเขากลับบ้าน ว่าแต่อาหารที่น้องทำให้พี่สมุทรนำมาถวาย หลวงพี่พอฉันได้บ้างหรือเปล่าคะ
น้องสายน้ำงั้นเรากลับกันเถอะไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารพวกนั้นหรอกยังไงเสียพระท่านย่อมไม่ยึดติดต่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจำพวกนั้นอยู่แล้วใช่ไหมพระ งั้นโยมอย่างข้าก็ต้องกลับก่อนแล้วเนาะและข้าขอสัญญาว่าข้าเนี่ยจะเป็นน้องเขยที่ดีไม่ทำให้สายน้ำเธอต้องเดือดเนื้อร้อนใจและจะรักทนุถนอมตลอดไปตราบชั่วชีวิตนี้จะหาไม่นู่นเลยจ้า กราบลาแล้วนะครับ
สมุดกล่าวจบ พระภูผาได้แต่นั่งมึนงงเล็กน้อย เพราะไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั่นแอบไปคบหากันตั้งแต่ตอนไหน แต่แกก็รู้สึกโล่งใจที่ผู้เป็นน้องสาวมีคนคอยดูแลเอาใจใส่ และดูเหมือนว่าสายน้ำเอง เธอก็รักชอบพอสมุดอยู่มิใช่น้อย ดูจากที่ทั้งสองพูดจาหยอกเย้ากระหนุงกระหนิง โดยไม่รู้จักเกรงใจพระ